ครับเดี๋ยวลองตีเข้าร่มไม้ดูนะครับเป็นช่องนะครับหมายคลองครับตอนนี้ ซูมกล้องเข้านะครับ กระปอมเอนะครับเหยื่อตัวใหม่ของค่ายจำนะครับผม โดน โอ้กัดใกล้ๆเลยครับ วัดกระเด็นขึ้นมาข้างบนเลย ไปนะเดี๋ยวยกขึ้นมาเลย <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับผม โดนจนได้นะครับ แป๊บนึง กล้องก็กลับหัว <laughs> นี่นะครับเป็นปลาช่อนนะครับ ไซส์สวยนะครับตัวนี้ นี่ครับกัดเป็นกระปอมเอนะครับ สีเขียวครับ ทะลุด้านบนเลย ครับผมไซส์อ้วนๆเลยนะครับ กับปลาช่อนนะครับหมายคลองนะครับ สภาพไม้ตรงนี้มัน เป็นช่องนะครับใต้ร่มไม้นะครับ หญ้าขึ้นเต็มนะครับหมายคลองมีช่องให้ตีตรงนี้นะครับ ลองตีดูครับผม รู้เรื่อง กระปอมเอ เหยื่อตัวใหม่ของค่ายจำนะครับ เป็นเหยื่อยางนะครับ แนว skipping นะครับ ตีหมายทั่วไปก็ตีได้นะครับผม ตัวเบ็ด CO นะครับ สบายสบายครับผม ช่อนก็ได้ชโดก็ดีนะครับ ฝากด้วยครับผม กระปอมเอ สุดยอดมากครับ
ลองดูนะของเล็กๆตีข้างกอหญ้าดูนะ ใช้เป็นเหยื่อกระปอมเอนะครับเหยื่อตัวใหม่จากค่ายจำนะครับหมายนะเป็นหนึ่งครับลองดู
โดนจนได้ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับผม เป็นปลาช่อนนะครับ ฝั่งมันค่อนข้างชันนะครับ ลดกล้องนะแล้วกัน นี่นะครับ ช่อนนะครับผม ไซส์ไม่โตมากนะครับ กัดเป็นกระปอม A นะครับ เป็นเหยื่อตัวใหม่ของค่ายจำนะครับ ของน้ำเป็นหนึ่งนะครับทะลุเบาตาเลย นี่นะครับกับปลาช่อน ไซส์พอได้นะครับ ปอม A สีส้มนะครับ สภาพหมายเป็นหมายคลองนะครับคลองเล็กๆเอง มีพวกบัวนะครับขึ้นบางๆนะครับตีไปริมกอหญ้านะครับฝั่งนี้ ในเรื่องครับกระปอม A หางตีน้ำผิวมากนะครับเรียกปลาได้ดีครับผม เป็นงาน skipping นะครับเราตี แบบธรรมดาก็ได้นะครับ ตามสภาพหมายนะครับผม ในเรื่องครับตัวเบ็ด CO น้ำหนัก12 กรัมนะครับรวมตัวเหยื่อ ครับฝากไว้ด้วยครับกระปอม A บายน้ำเป็นหนึ่งครับ สุดยอดมากครับผมตรงนี้ คลองน้ำน้อยๆนะครับ ใช้เป็นกระปอม A นะครับเหยื่อตัวใหม่ค่ายจำนะครับ โดนเลยครับไม่กี่ไม้ รู้เรื่องครับผมช่องแบบนี้ นี่นะครับ เป็นปลาช่อนนะครับ ใส่พอได้นะครับทะลุปากบนเลยนะครับ ตัวเบ็ดครับ เป็นเหยื่อกะปอมAนะครับเหยื่อตัวใหม่ของค่ายจำนะครับผม ครับสีเหลืองนะครับตัวนี้ กับปลาช่อนนะครับหมายข้างทางนะครับน้ำน้อยๆนะครับ ตัวเบ็ด CO นะครับเอาอยู่ครับผมช่อนก็ได้ชะโดก็ดีนะครับ เป็นเหยื่อทรง skipping นะครับ skipping ตีหมายทั่วไปก็ตีได้นะครับผม ใช้งานได้ผลดีครับ ตัวหางนะครับตีน้ำผิวมากครับ ปลาไม่ระแวงนะครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับกะปอมA byน้าเป็นหนึ่งนะครับจากค่ายจำ สุดยอดมากครับผม